โอเคว่าว่าบอกไปแล้วจะมาเจอกันไปบ้างแล้วก็บอกว่าบอกไปแล้ววันนี้ก็ <coughs> เหมือนเดิม ขี้เกียจ แต่ขี้เกียจแต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้รู้นะไม่ได้ขี้เกียจนอนที่เออวันขี้วันขี้เกียจมันผมไม่ใช่นะไม่ใช่ นอนเบื่อเบื่อเล่นเล่น เสียใจเนี่ยโคตรสะบัดสะบอมโอ้ กลับมาไม่ได้ทำแค่อะไรเนี่ยแค่นี้ อืม จะมาเพื่ออะไรมืดมาก แป๊บแป๊บแป๊บเปิดตู้เย็นเห็นเอง ถ่ายนะ ไม่ได้มาโชว์ของกินด้วย น้ำลาย ไหลกาคามคามือถือ เนี่ยก็ เอาพามาดูบ้านหน่อยอ่ะไม่รู้เคยพามาไหมแต่พามาก่อน ป้องป้องกันไว้ก่อน เอาลองผ่านไป พาไปพาไปดูหน้าบ้านเลย นี่ มืดมาก นี่ก็มาผมก็มองไม่เห็นเลย แต่หนวก ปวดหัวเลย ไอ้ยา เดี๋ยวโอ้ก็จัง ช่วย ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าบ้านผมแย่มีสามระดับ ไม่ แล้วก็ดีแล้วก็ดีมากมีสามระดับวันนี้ก็มาแค่นี้ครับเราชมบ้านแค่นี้ก็ จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับบาย